โทรกันจริงวันนี้นี่ไกลแล้ว ฮัลโหลครับ <laughs> บังซักเออนึกว่าเคยมันมันมันนี่บอกถึงแหละวันเย็นดับอาบน้ำบ้างครับครับ อ๋อกล้องไหนหัวดำก็ว่าแต่ว่าหัวพันเหรอผมมาจากมดต่างบ้านเนี่ยมาต่างครัวเลยเสียเสียงครับมามดเออเขาให้มาช่วยเบื่อซ้ำ กล้องไหนหัวดำก็ถือเบื่อซ้ำครับครับครับปันปลือมั่ง ฮะ อีให้ไปช่วยเบื่อร้องเออแล้วผมช่วยปลือลาวแล้วผมก็ถือเบื่อซ้ำอยู่แล้วนี่ครับนั่นแหละอ่ะฮะหกพันเหรอ แล้วเมื่อผมหลับเบียร์ก็มาแล้วบังซักนั่นแหละอีมองหน้ากันไม่ติดเป็นปลืออีเล่หน้ากันไม่ติดลาว เจ็ด ฮะเจ็ดพันเหรอ ไหวจะไม่หน้าได้ไหมจะไม่หน้าผมกาให้ได้แต่วันนี้ผมหลับปากเหมือนไหนว่าดำไปแล้วผมหลับเบียร์ก็มาแล้ว ฮะ แปดพันเหรอ แปดพันเหรอบังซัก อย่าว่าปนูปนีนะบังซักนะบ้านผมมีเจเสียงผมแบ่งให้ได้ช่องให้ได้ให้ช่องเสียงได้ได้กับกับเออ เฮ้ เฮ้ เออมาหรือนี่ไม่ไม่บังมามามันกินมาได้ขึ้นมากินด่านเชียง ยืนควาวมาอยู่กับกับกับบังเดี๋ยวผมโทรรอบอีกที่นะนะเนี่ยไม่แน่อาจจะได้ซ้ำเสียงเสียงผมเลี้ยงให้ได้เนี่ยเนี่ยไอเบอร์ผมไปเบอร์นี่แหละนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ข้าวเดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรอีกทีนึงนะครับเคยโทรมาแล้วอ่าไปยีดไปยีด ฮัลโหลกับไปยีดเออ ลูกหล้านลบมาแล้วมาที่เสียงมาที่เสียงมาทางบ้านเลยก็มาช่วยไปยีดนั่นแหละ เบอร์หนึ่งชุดหัวใจไปยีดไม่ช่วยเบอร์หนึ่งช่วยเบอร์ไหนลาวล่ะเมื่อพี่น้องกันใช่ไหมล่ะพอเต้าไม่เต้าเดียวกันนี่คนแก่กันนี่ไม่ใช่คนใกล้ที่ ช่วยไปยีดชุดหัวใจอยู่แล้วก็ให้แต่อะไรก็ไม่ยีด สามพันเหรอ สามพันก็ไม่พลื้อไม่ไม่ให้เบียร์กะกาให้อยู่แล้วเพราะไปยีดชุดหัวใจตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วใช่ไหมครับไม่ไม่ไม่เบอร์อื่นไม่โทรมาเลยมีเบอร์สองเบอร์สามไปยีดโทรมามั่งแต่ว่าผมไม่ได้หลับไส้เลยมีนวดแต่เดินวนบ้านอยู่เบอร์สองเบอร์สามแต่ว่าผมก็ไม่ได้สนใจมากเพราะว่าตั้งใจมาไปยีดอยู่แล้วเบอร์หนึ่งกับกับกับโอเคเดี๋ยวเข้าไปที่บ้านนะไปยีดนะเบอร์หนึ่งชุดหัวใจ เออเวียงข้าววัวไว้ตะก้าต่อเจ้าเข้าไปเอากับกับกับว่าดีกับ